อย่างที่บอก เรารู้ค่าไซน์กับค่าคอสแล้วนะคะ โดยการใช้มือในการหาอย่างที่ครูสอนไปนะคะ ซึ่งค่าไซน์ศูนย์องศาคือศูนย์ไซน์พายส่วนหก หนึ่งส่วนสองไซน์พายส่วนสี่ รูทสองส่วนสองไซน์พายส่วนสาม รูทสามส่วนสองและไซน์พายส่วนสองคือหนึ่งโอเคไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหาในแต่ละตัวที่มันเพิ่มมา ตัวค่าที่มันเพิ่มมาคือค่า tan cosec sec แล้วก็ cot นะคะ เรามาดูที่ตัวแรกเลย ในเมื่อเรารู้ค่าไซน์กับค่า cos ถ้าลูกรู้ค่าไซน์กับค่า cos อีกสี่ตัวที่เหลือลูกก็สามารถหาค่าได้นะคะ ในสี่ตัวที่เหลือก็คือตัวแรกเลยคือ cosec เราจะพูดถึง cosec ก่อน เพราะไซน์มันคือเพราะ cosec มัน คือส่วนกลับของไซน์หรือไซน์คือส่วนกลับของ cosec โอเคไหมคะ ดังนั้นถ้าไซน์มันมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่า cosec ของลูกจะหาค่าไม่ได้นั่นเอง หาค่าไม่ได้ยังไงก็คือไซน์มันมาจากไซน์มันมีค่าเท่ากับศูนย์ซึ่งจากที่เราหาค่ามุมมันมาจากศูนย์ส่วนด้วยหนึ่งซึ่งศูนย์ส่วนด้วยหนึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อมันเป็นส่วนกลับมันคือหนึ่งส่วนศูนย์เราเลยหาค่าไม่ได้โอเคไหมคะ ดังนั้นแสดงว่า cosec ก็เลยไม่นิยามหรือหาค่าไม่ได้นั่นเองโอเคไหมคะ ต่อไปตัวที่สองคือไซน์พายส่วนหกไซน์พายส่วนหกมันมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนั่นหมายความว่า cosec ก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนหนึ่งหรือสองนั่นเอง ต่อไปไซน์พายส่วนสี่หรือสี่สิบห้าองศามีค่าเท่ากับรูทสองส่วนสองแสดงว่า cosec ก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนรูทสองเป็นส่วนกลับนั่นเอง แล้วก็ตัวต่อไปคือไซน์พายส่วนสามไซน์พายส่วนสามมีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสองแสดงว่า cosec ที่เป็นส่วนกลับของมันก็คือสองส่วนรูทสามโอเคไหมคะ และต่อไปตัวสุดท้ายค่าของไซน์เก้าสิบองศาหรือไซน์พายส่วนสองอยู่ที่แกน y นั่นเองไซน์มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นหมายความว่า cosec ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งด้วย ส่วนกลับของหนึ่งก็คือหนึ่งนะคะ ที่มาของหนึ่งมันมาจากหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งซึ่งหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลูกจะกลับบนลงล่างกลับล่างขึ้นบนมันก็ยังเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งดังนั้นก็เลยได้หนึ่งเสมอโอเคไหมคะ ต่อไปตัวที่สองคือ cos cos คือมีความสัมพันธ์คู่กับ sec ความสัมพันธ์คู่กับ sec คือมันเป็นส่วนกลับของกันและกันนั่นเองโอเคไหมคะ ค่า sec จะมีค่าเท่ากับส่วนกลับของ cos ค่า cos จะมีค่าเท่ากับส่วนกลับของ sec นั่นหมายความว่า cos ศูนย์องศามีค่าเท่ากับหนึ่ง sec ศูนย์องศาก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งด้วยนะคะ ต่อไป cos พายส่วนหกมีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสองแสดงว่า sec พายส่วนหกก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนรูทสามและตัวที่สามไซน์ cos พายส่วนสี่มีค่าเท่ากับรูทสองส่วนสองแสดงว่าเซกพายส่วนสี่ก็มีค่าเท่ากับสองส่วนรูทสองด้วยนะคะ ดูที่ครูจับคู่กันให้ดีนะคะ ลูกพยายามสังเกตความสัมพันธ์ด้วย ต่อไป cos พายส่วนสามมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนั่นหมายความว่าโคเซกที่เป็นส่วนกลับของมันก็จะมีค่าเท่าไม่ใช่ไม่ใช่โคเซกโทษทีค่ะ เซกที่เป็นส่วนกลับของ cos ก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนหนึ่งหรือสองนั่นเองสองหารหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสองนะคะ หรือลูกเขียนสองส่วนหนึ่งก็ไม่ผิดนะคะ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับสองนะคะ ต่อไป cos พายส่วนสองมีค่าเท่ากับศูนย์ก็อย่างเช่นที่ครูอธิบายไปแล้วเมื่อกี้ว่าศูนย์มันมาจากศูนย์ส่วนหนึ่งหรือศูนย์ส่วนอะไรก็ตาม ดังนั้นเมื่อมันเป็นส่วนกลับแสดงว่าไอ้ศูนย์ตัวนี้จะกลับลงมาอยู่ที่ส่วนแทน มันก็จะกลายเป็นไม่นิยาม เพราะถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์เราจะหาค่าไม่ได้ดังที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้โอเคไหมคะอ่ะทีนี้นะคะเราก็จะเหลืออีกสองตัวสองตัวที่เหลือก็คือค่าแทนกับค่าคอตนะคะ ก่อนที่เราจะมาใส่ค่าแทนนะคะ เดี๋ยว กูจะให้ลูกทบทวนก่อนว่าแทนมันมาจากอะไรนะคะ แทนมันมาจากไซน์ส่วนด้วยคอส จริงๆแล้วเราสามารถเอาค่าไซน์ไปหารด้วยค่าคอสได้เลย แล้วก็คำนวณเป็นคำตอบออกมา แต่เรามีวิธีลัด วิธีลัดที่ว่าก็คือการใช้มือในการหาเหมือนเดิมนะคะ การใช้มือในการหาเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งที่ครูสอนลูกไปก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้านิ้วก็คือศูนย์องศา เก้าสิบองศา ศูนย์องศา สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ และเก้าสิบ ซึ่งเราใช้ไปแล้วในการหาไซน์กับคอส แต่มือเราเราสามารถใช้หาแทนได้ด้วยนะคะ หายังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนตรงนี้นิดนึง นิ้วแรกคือศูนย์องศา ถัดไปคือสามสิบ ถัดไปคือสี่สิบห้า ถัดไปคือหกสิบ และตัวสุดท้ายคือเก้าสิบองศา โอเคไหมคะ ในเก้าสิบองศานี้เรารู้อยู่แล้วว่าหาไซน์ยังไง หาคอสยังไง ไซน์ก็คือใส่รูทแล้วก็ส่วนสองเสมอ ไซน์คอสส่วนสองเสมอนะคะ ไซน์ซ้ายคอสขวา แต่ของแทนก็เหมือนกัน ที่มาของแทนก็มาจากไซน์ส่วนคอสนั่นเอง โอเคไหมคะ มาจากไซน์ส่วนคอส ซึ่งครูจะบอกว่าไซน์เวลาเรามองเรามองนิ้วทางซ้าย คอสเวลาเรามองเรามองนิ้วทางขวา ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นรูทซ้ายส่วนรูทขวานั่นเอง โอเคไหมคะ รูทซ้ายส่วนรูทขวานั่นเอง เช่น อ่ะ สมมุติถ้าเราใช้วิธีการหาร ครูจะหาค่าแทน สามสิบ องศาแทน แทน สามสิบ องศา อันนี้คือใช้วิธีการหารก่อนนะคะ แทน สามสิบ องศาเราก็ต้องรู้ไซน์ สามสิบ องศาก่อน ไซน์ สามสิบ องศาก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนสอง ส่วนคอส สามสิบ องศาจะมีค่าเท่ากับ รูทสองส่วนสอง โอเค รูทสามส่วนสอง โอเคไหมคะ ทีนี้พอกรณีแบบนี้มันคือเศษส่วนซ้อน พอมันกลายเป็นเศษส่วนซ้อนปุ๊บ ลูกก็ต้องคำนวณหาต่อโดยการกลับเศษเป็นส่วน หนึ่งส่วนสอง คือตัวตั้ง ตัวนี้คือเครื่องหมายขั้นเศษส่วนเปลี่ยนเป็นคูณ ตัวนี้จากรูทสามส่วนสองกลับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็นสองส่วนรูทสาม สองกับสองตัดกันได้ ลูกก็จะเหลือแค่หนึ่งส่วนรูทสาม โอเคไหมคะ หนึ่งส่วนรูทสาม ทีนี้ อย่างที่บอกเราจะมีวิธีลัด วิธีลัดคืออะไร ก็คือแทนเท่ากับไซน์ส่วนคอสหรือรูทซ้ายส่วนรูทขวา เช่นเมื่อลูกมองที่ สามสิบ องศา มองที่ สามสิบ องศา ลูกก็ต้องเอานิ้ว สามสิบ องศาลงถูกไหมคะ ถ้าลูกเอานิ้ว สามสิบ องศาลง แสดงว่าทางซ้ายของลูกเหลือกี่นิ้วคะ ทางซ้ายของลูกก็จะเหลือแค่นิ้วเดียว ลูกก็จะได้เหลือรูทหนึ่งทางขวาของลูกก็จะเหลือกี่นิ้วคะ สามนิ้วก็จะกลายเป็นส่วนด้วยรูทสาม ซึ่งรูทหนึ่งมันมีค่าเท่ากับหนึ่ง มันเลยกลายเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม ซึ่งค่าของมันเท่ากัน แต่ถ้าเราจำข้างบนได้ เราจะลัดโดยที่เราไม่ต้องมานั่งหารค่าไซน์กับค่าคอสอยู่ โอเคไหมคะ ลูกก็จะได้แทนเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม โอเคนะคะ อันนี้คือตัวแรกที่เราหา เดี๋ยวเราจะหาตัวที่เหลือไปพร้อมกัน ตอนที่ครูอธิบายไปให้ลูกยกนิ้ว แล้วก็ลองวิเคราะห์หาไปพร้อมครูนะคะ ครูจะพูดแล้วก็ลูกทำตามนะคะ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาใส่ค่าที่เหลือกัน ค่าที่เหลือคือค่าแทนตัวแรกเลยเมื่อกี้คือพายส่วนหก โอเคไหมคะ ลูกก็จะได้หนึ่งส่วนรูทสามใส่ลงไปก่อนเลยคือตัวแรก ต่อไปเราจะกลับมาที่แทนศูนย์ก่อน แทนศูนย์องศามันได้มาจากไซน์ส่วนคอสตัวนี้จะง่ายมาก ไซน์คือศูนย์คอสคือหนึ่ง แสดงว่ามันคือศูนย์ส่วนหนึ่ง ศูนย์ส่วนหนึ่งจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ตัวตั้งเป็นศูนย์ ตัวส่วนเป็นอะไรก็ได้ จะมีค่าเท่ากับศูนย์เสมอ โอเคนะคะ ต่อไปที่พายส่วนสี่ พายส่วนสี่ให้ลูกเอานิ้วที่สามลงเลยค่ะ เมื่อลูกเอานิ้วที่สามลง ทางซ้ายลูกจะเหลือสองนิ้ว ทางขวาลูกจะเหลือสองนิ้ว ลูกก็จะได้กลายเป็นรูทสองส่วนรูทสอง แต่ให้สังเกตว่าค่าของมันเท่ากันทั้งซ้ายและขวา ดังนั้นเราอาจจะตอบหนึ่งได้เลยโดยอัตโนมัติ โอเคไหมคะ ต่อไปไซน์พายส่วนสาม ไซน์พายส่วนสามให้ลูกเอานิ้วที่สี่ลง นิ้วที่สี่ลงทางซ้ายของลูกจะเหลือสามนิ้ว ลูกก็ใส่รูทสามลงไป ทางขวาของลูกก็จะเหลือหนึ่งนิ้ว ลูกก็จะใส่ root หนึ่งลงไป โอเคไหมคะ root สามส่วน root หนึ่ง root หนึ่งมันมีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นเราก็จะได้ root สามส่วนหนึ่งหรือ root สามนะคะ ต่อไปไซน์ แทนพายส่วนสองแทนพายส่วนสองก็คือไซน์ส่วน cos ตัวนี้เราไม่ต้องใช้นิ้วก็ได้ เพราะเราเห็นค่าชัดเจนไซน์ส่วน cos คือหนึ่งส่วนศูนย์อย่างที่บอกอะไรก็ตามที่ส่วนศูนย์เราจะไม่นิยามโอเคนะคะ แสดงว่าตัวนี้เราจะได้ไม่นิยาม ในส่วนของค่าแทน cosec sec และ cot มันจะไม่สามารถหาค่าได้ทุกตัว ให้สังเกตเลย เช่นแทนกับ sec จะหาค่าไม่ได้เมื่ออยู่บนแกน y นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดู cot ตัวสุดท้ายเลย cot ตัวสุดท้าย cot มันจะสัมพันธ์กับแทนนะคะ cot จะสัมพันธ์กับแทนหรือเป็นส่วนกลับของแทนนั่นเอง หรือจะหาได้อีกกรณีหนึ่งเลยก็คือ cos ส่วนไซน์แต่ในเมื่อเรารู้ค่าแทนแล้วเราก็หาปกติเลยค่ะ ให้เป็นเป็นส่วนกลับ ดังนั้นตัวหลักๆที่ลูกต้องได้คือไซน์กับ cos และแทนจะตามมาทีหลัง ส่วนอีกสามตัวที่เหลือก็จะเป็นส่วนกลับของมัน โอเคนะคะ ต่อไปถ้าแทนมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่า cot จะไม่นิยามนั่นเอง โอเคไหมคะ ต่อไปแทนพายส่วนหกมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน root สามสรุปได้ว่า cot พายส่วนหกจะมีค่าเท่ากับ root สามส่วนหนึ่งหรือ root สามนั่นเอง ต่อไป แทนพายส่วนสี่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นแสดงว่า cot พายส่วนสี่ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนกลับของหนึ่งคือหนึ่งและตัวที่สี่คือแทนพายส่วนสามมีค่าเท่ากับ root สามแสดงว่า cot จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน root สามเพราะส่วนกลับของ root สามก็คือหนึ่งส่วน root สามต่อไปแทนพายส่วนสองไม่นิยาม นั่นหมายความว่าถ้ากลายมาเป็น cot มันจะกลายเป็นศูนย์โอเคไหมคะ ได้ครบแล้วทุกตัวทั้งหมดหกตัวนะคะ สังเกตเลยว่าแทนกับ sec เมื่ออยู่บนแกน y จะหาค่าไม่ได้หรือไม่นิยาม ส่วน cosec กับ cot เมื่ออยู่บนแกน x จะหาค่าไม่ได้หรือไม่นิยาม โอเคนะคะ